พี่น้อง มื้อนี้เด้อ มาแต่ดำนา ไปนาแม่จืดก็เลยไปมา วัดเขาส่องสาด มากินก๋วยเตี๋ยว กินข้าวเที่ยงก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ได้มาเทิงภู มาไหว้พระพร้อม พี่น้องเอ้ย วิวสวย วิวสวยงามงามมากค่ะ วัดส่องสาด เอา บางนี้เขาบ่ทันมาเทื่อเด่นพ่อบุญ ค่อยขึ้น ค่อยขึ้นได้พุ่น ไปได้พุ่น โอ้ย อ่อนซ้อนสุดดอก พี่น้อง สวยงามมากค่ะ อันใดงามๆ ก็อยากพี่น้องเบิ่งนำ ผาสามแผ่นดินค่ะ พุ่นพ่อบุญเพิ่น บุ้ย เห็นพองบ่ โอ้โห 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 ให้ดูวิวนะคะ ดูบรรยากาศ บ่อธิบาย ดูเอาเอง คำอธิบายอยู่ในตัว เสร็จสรรพ
เห็นคนพร้อมแล้วพุ่น
ถ่าย ถ่าย ถ่ายให้เจ้าบ่
อ่ะ พี่น้อง ดู
งามฝน
พี่ ภาพ ดูบรรยากาศพี่น้อง ภาพบรรยายนะคะ สวยงามมากค่ะ อยู่ไสล่ะเฮา อยู่ไส ตาสะออนพี่น้อง สวยงาม เหรอ ไปเบิ่งสวยงามค่ะ ลมวิววิวอยู่หน้าผา สวยงามมากค่ะ ฝนตกรินเลยพี่น้องนี่ ฝนพริวพริวนะมื้อนี้ ฝนตกปล่อยปล่อย โอ้ย ลม ลมแฮง เพิ่นน่ะดอกไม้เบิ่งสังเกตเบิ่ง จักสิแฮงบ่แฮงเบิ่งสังเกต ลมพัดต้นไม้พี่น้อง อยู่หน้าผา
มาแต่ดำนาเด้อ
สุดดำนาเด้อติ แม่ อุ้ยแม่ แล้วนี่ละมารอบที่สามแล้วนี่เบิ่งสิ
มาแต่มันไกลโพด
โอ้ ไกลสิมาอีกอยู่
ขี่รถมาแล้วก็สิเมื่อยไหมเนี่ย
ก็มาดำนาก็ยังเบิ่งได้แม่สุดน่าจะหยังมาแต่ดำนาบ่กินฮอดข้าวเที่ยงมากินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
มาแต่ไสคือว่าอยู่ไกล
โอ้ย เดี๋ยวหมู่แม่ก็จะไปกินกุมภาวาอยู่นี่ มานำกันนะ
ให้เพิ่นสร้างแล้วเพิ่นสิไปอยู่
อ่ะ เบิ่งดูพี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวยงามมากค่ะ